ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับมนัสฟาร์มเนาะเป็น อี พี ที่อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วครับผมมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาฝากพี่น้องนี่เป็นอ่างัวท้องงัวแม่ลูกงัวซื้อสองได้สามแล้วก็อนาคตอ่าพอคุ้มฝูงได้เด้อครับพี่น้องครับทางหลังผมก็มีได้พี่น้องเด้อหมูแม่ใหญ่ๆที่เป็นงัวท้องเฟรมใหญ่อยู่ทางนี้นะครับ อ่ะนี่มาเลือกเอานะครับพี่อีกตัวหนึ่งอยู่พี่พิกัดของมนัสฟาร์มนะครับเด้อกะอยู่ที่บ้านเล่างงตำบลบอระบืออำเภอบอระบือ จังหวัดมหาสารคามครับผมเอาเดี๋ยวละละกะมื้อนี้มีที่เด็ดผู้ใดอยากจะได้ควายนะครับมีให้คู่หนึ่งอยู่ท้ายคลิปนะครับ อ่ะนี่แล้วก็สำหรับคนที่เขามาเบิ่งนะครับพี่น้องครับอยากจะได้พวกไคโตซานสัตว์ฝาเขียวเพิ่มการกับสัตว์ไวกะอยู่ใต้คำอธิบายคลิปด้วยครับพี่น้องครับกะซื้อสั่งซื้อจาก Shopee ได้เลยเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาวางไว้ให้เนาะบ่ว่าจะเป็นพวกขุม อ่างัวหมูนี่ไคโตซานกับขวดหนึ่งกับสามร้อยห้าสิบนอกพี่น้องสองขวดหกร้อย สามขวดพันหนึ่งจะได้ก็สั่งเอากดเอาอยู่ใต้คลิปนี่แหละ เอาก่อนอื่นกะสิ พาพี่พาน้องไปทักทายกับทางมนัสกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับพอกันแล้วเนาะครับเนาะคลิปนี้
ครับ
อี พี ที่ร้อยร้อยเจ็ดเนาะพี่เนาะ
ร้อยเจ็ดครับผม
ครับผม อี พี นี้ก็มี งัวแม่ท้องแม่ลูกนะครับแล้วก็ซื้อสองในสาม
ครับ
มาฝากพี่น้องอยู่คมหนึ่งครับผม
อ่ะ
ครับราคาเกษตรกรก็ จับต้องในที่เก่าแล้วครับพี่
ครับ
ครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ หก ห้า สาม สอง ห้า หก หก สี่ สองครับผม ไอ ดีไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่แหละครับอีกช่องทางหนึ่งเป็น
ครับ
Facebook นะครับมนัสฟาร์มครับผม
อ่ะพอพันตัวงามนี่สงสัยสิบ่ยั้งแล้วล่ะรุ่นเนี่ยพี่น้อง
บ่ยังครับพี่โทรจนสายใหม่ครับผม
แม่นบ่
แมนครับ
เดี๋ยวกันมีได้ไหมอีกเด็ดๆมันเอามาฝากอีกพี่น้อง
แมนครับผม
เบอร์หนึ่งอยู่ไสครับ
เอาแม่ท้องนี่พี่กินหญ้าจริงๆนี่ครับ
อ่าเอางัวทองราคาเบาๆส่งฟรีทั่วอีสานสุดโตเด้อพี่น้อง
แมนครับผม
เอาเลือกเอาผู้ใดแบบอ่างบบ่ทันหลายอยากได้แบบเบาๆอยากได้เป็นงัวทองเนาะงบหมื่นกว่าบาทนี่มาเลือกเอาพี่น้องครับนี่ตัวนี้
เหนื่อยก่อน
ตัวนี้ก็ใส่สิประมาณร้อยสี่สิบนี่มั้งพี่น้อง อ่ะตัวนี้
ได้อยู่ดอกครับพี่ร้อยสี่สิบ
เออตัวนี้เป็นงัวทองจักเดือนทองพอใดครับ
ตัวนี้ท้องหาหกเดือนครับพี่ท้องผสมโตครับตัวนี้
อันนี้ท้องคมโตห้าถึงหกเดือน
ครับผม
อันนี้คือรับประกันท้องเด้อพี่น้อง
แมนครับ
เอ่องัวลูกไหนครับ
ว่าลูกสองครับพี่
งัวลูกที่สอง
ครับผม
ตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เอาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่
อ่ะตัวนี้หมื่นห้าเด้อครับมีตำหนิอย่างบ่ครับ
บอครับพี่
อ่ะตำหนิบ่มีเด้อครับอ่ะเบิ่งมุมนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวบนสู้สิพาเบิ่งอ่ะรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะดูชัดๆไปนะครับตรงใดเห็นบ่ชัดสงสัยยังให้พี่น้องโทรถามเบอร์เพิ่นอยู่หน้าจอนี่ครับผม
ครับผม
อ่ะเป็นเครื่องอมอ่าตัวนี้นมกับบ่ติงนะครับ หางบ่ดอกบ่แซมนะครับพี่น้องอ่ะนี่ เบิ่งเล็บกับบ่มีปัญหาดอกครับ เออมีปัญหาเดียวคือกินหญ้าเก่งครับเบิ่งทรงแล้วนี่เห็นบ่นี่ นี่นะครับ
อย่างแห่งกระเล่มนะครับ
หญ้าแห้งกระเล็มนะครับเอาจักหน่อยก็สิเกี่ยวเขาออกซื้อไปไว้รถพี่น้องคันเกี่ยวเขาออกเนี่ยบ่แน่ใจว่าราคาสิพุ่งขึ้นอีกบ่นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นี่เอานะครับตัวนี้ หมื่นห้าต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
ครับ
นี่แหละเอาเบิ่งสีชัดๆบัดนี้แดดออกแล้วนะครับ อ่ะตำนี้บ่มีแล้วครับพี่น้องเด้อขาโทขาถอนนี่บ่มีครับใส่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะ นี่ ตัวแรกเราเดินอ้อมให้เบิ่งจักน้อยครับพี่น้องเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่งอ่าตัวต่อไปนะครับเนาะ นี่หมูเฟรมใหญ่อยู่ทางหลังนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งกัน อยากจะได้ซื้อสองได้สามก็จังเบิ่งเอานะครับ ตัวแรกตัวที่สองเอาตัวไหนครับ
ตัวที่สองเอาแม่ลูกซื้อสองได้สามนี่ครับพี่
นี่ตัวนี้คู่นี้แดงใหม่เด้อเด้อพี่น้องเป็นแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องแล้ว
ครับ ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกตัวผู้นะครับเด้อ
ครับ
แต่ว่าสีนี่ยังจัดได้ล่ะ
สีใหม่เลยครับผม
สีใหม่นะครับเอาตัวผู้นี่จักเดือนแล้วลูกเพิ่น
ตัวนี้ลูกเพิ่นได้ประมาณห้าหกเดือนนี่แหละพี่
ห้าถึงหกเดือนเด้อครับพี่น้อง
ครับเพราะว่าแม่เพิ่นท้องได้สามเดือนแล้วครับ
สูง แม่ท้องสามเดือนก็พอได้
ท้องกับอ่า ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดครับเจ้าโชคครับ
เจ้าโชคตัวนี้ก็สีลูกที่สองนี่แหละพี่น้องครับ
แมนครับ
ตัวแม่เพิ่นนี่ตัวนี้เป็นลูกแรกเด้อครับเด้อตัวนี้นะครับ
ครับผม
เอาผู้ใดหาแบบนี้อยู่แม่สูงร้อยเท่าไหร่สามที่สุดเลย เดี๋ยวเด้อ
สามสิบเจ็ดถึงเบียดเบียดร้อยสี่สิบพี่หรอพี่
เอาร้อยสามสิบห้าบวกไปตีตั้มให้เกือบเกือบร้อยสี่สิบอะพี่น้อง
ครับผม แมนครับ
เอา นี่นะครับพี่น้องซื้อสองได้สามเป็นอ่างัวโบดนะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวราคาจังฟังนะครับเนาะนี่ เอาซื้อสองได้สามนะครับ เดี๋ยวคู่นี้นัดเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เอาสองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
แม่ท้องไหม
แมนครับผม
อันนี้สองหมื่นสี่ได้พี่น้องครับอ่ะผมก็สิพยายามย้ำอ่าให้นะครับพี่น้องครับนี่เพื่อเพิ่นบอกราคาผิดนะครับเนาะอันใดที่เป็นที่น่าสงสัยนะครับนี่มันคือเป็นเตาแท้ท่าน นี่สองหมื่นสี่ห้าร้อยเนาะ
ตกตัวละหมื่นสองสองร้อยห้าสิบครับ
เนาะ อันนี้คือตัวนี้แม่ท้องนะครับพี่น้องครับ
ท้องแล้วครับผมตรวจท้องเรียบร้อยครับ
เออคือตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วเล็บบ่มีปัญหาแล้วก็งัวได้ยังสดดีอยู่
แมนครับผม ครับ
นะครับนี่เบิ่งท่ายางท่าเดิน หาบ่ทกบ่ถอนนะครับพี่น้อง นี่อ่ะเป็นงัวเครื่องดำเครื่องบวนอ่ะเบิ่งแม่ชัดๆบัดนี้
งัวเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงแล้วก็ลูกดูดนมเนี่ยนะครับ
เออนี่นะครับ
แต่ว่ากินหญ้าเก่งครับเป็นตะวันเลี้ยวอยู่ครับพี่
เออนี่เอาลูกอย่าไปหาแม่กันนะเฮี้ยงกันเหมือนกันนะมันอ่าสองหมื่น
เฮียงกันลองส่องดู
สี่เดี๋ยวนะผมดัดงัวเข้ากันพี่น้อง เฮี้ยงกันลองส่องกันอึ๊บเดี๋ยวนะผมดัดงัวกันเออนี่ นี่แหละสองหมื่นสี่ห้าร้อยเป็นดาวครับว่าครับ แม่ลูกแม่ท้องได้งัวแดงนะครับแดงเข้มแดงใหม่ได้ล่ะ อ่ะ ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม
นี่สองหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับเนาะ
หน้าหวานดีครับหน้าเขาหน้าเขาสวยพี่
นี่เขาสวยยังสดได้ล่ะ
ครับผู้ใดนำเลี้ยงหญ้าหลายๆนะครับเอาไปเลี้ยงนะครับ
ครับผมนี่ เอาเลือกเอาพี่น้องครับ ไข่สองอยู่เลยครับพี่น้องตัวผู้เอานี่อ่ะสองเบอร์แล้วพี่น้องครับ น่าสนเฉลี่ยเรามันก็ถึงตัวเมื่อกี้บาทหรอกพี่น้อง
ตัวละหมื่นสอง
เออ นี่แหละ อ่ะ ดูต่อไปครับเบอร์ที่สาม
เอาแม่ลูกเด็ดๆนี่พี่
อันนี้แม่ลูกเด็ดๆลูกนี่เป็นตะสังเป็นตะสังได้พี่น้องครับเป็นตะสังนี่คือหมายถึงว่าเป็นตะหักเด้ นี่มันแขนมันแดงลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง เกิดจากแม่อ่าแขนแขนตัวนี้แหละครับอ้าวแม่นี่ เออ แม่นี่ง่วงว่าไอ้ลูกที่ไหนนี่
ลูกสองนี่ครับพี่
ตัวที่สองยืนอยู่เนี่ยเนาะ
แม่นครับผม
เออบัดนี้ไอ้แม่เพิ่นทับอีกไป
แม่เพิ่นขึ้นมือก้อนนี่ครับผมทับบ่ท่าน
โอ้แม่แม่ทับแล้วเด้อเอ้ยท่านนี่ทับเด้อพี่น้องตาแม่ขึ้นแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
เราสิพาเบิ่งลูกลูกนี่ตัวแดงดีดีตัวแข็งคักนะครับพี่น้องนี่ลูกตัวแม่ลูก
หยุดลูกหยุดลูก
ลูกพ่อได้ครับ
ลูกบ่ฮู้จักพ่อครับพี่
เออเอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอาป้อนไปเลยนะครับแดงดีนะครับเดี๋ยวที่ไรดากเอา เออนี่ตัวนี้ลูกตัวแม่งามๆนะพี่น้องครับ นี่ นี่แข็งๆนี่แหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะครับ อ่ะนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งถ่ายยืนก่อน นะครับนี่แหละ ลูกงามๆนี่ คู่นี้นัดเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่
สองหมื่นสี่นะครับพี่น้อง เออนี่สองหมื่นสี่นะครับเดี๋ยวเตี๋ยวแม่ไปทางพุ่นให้ที่พยายามต้นลงมาอยู่ทางนี้ นะครับสองหมื่นสี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ตัวนี้นะครับ เออเออเอาลูกเดินมาวนมาทางนี้ลูกมา เร็วนี่สองหมื่นสี่ลูกงามๆเลยล่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
นะคุณ
เดี๋ยวติดท้ายให้เบิ่งชัดเออมาเฮี้ยงแม่ทางนี้ลูก
เอา
เออ นี่ อ่ะนี่นะครับเพิ่งเอาสองหมื่นสี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเอา เอาเบิ้งที่ละส่วนก็ได้ครับพี่น้อง นี่อยากให้เห็นเงาหางลูก <coughs> นี่สีแดงเข้มเลยล่ะครับ อ่ะ หลังย่างย่นเลยล่ะครับพี่น้องครับแม่ไอ้ลูกไปดิเดี๋ยวได้เบิ้งลูกตัวนี้เออนี่สองหมื่นสี่พี่น้องจะได้ตัวนี้นะครับ ยางแข็งแข็งอ่ะอันยางทำไมล่ะลูก ทางพุ่น เออนี่
ยางหมูเด้ง
เออซื้อหมูเด้งเตะ
หมูเด้ง
เออหมูเด้งนะครับพี่น้องเอา คู่นี้สองหมื่นสี่นะครับ นี่เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปนะครับเนาะ นี่ตัวนี้งานนะครับมาเบิ้งตัวจริงเอาพี่น้อง อ่ะนี่สองหมื่นสี่ ตัวต่อไป
เอาแม่ท้องนี่ครับพี่
อ่ะแม่ท้องเดี๋ยวให้เพิ่นเอาจูงขึ้นมาเทิงไห้นะครับพี่น้อง อ่าตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องสามเดือนกว่าครับพี่
ท้องสามเดือนกว่าตัวนี้กับสีแดงใหม่เด้อครับพี่น้องแต่ตอนนี้ฝนมันขึ้นยังสีตกนี่แหละ
ครับผม
ท้องก็พอได้ครับ
ท้องกับอ่า ซิโก้ครับผม
ท้องซิโก้เด้อครับเด้อ
ครับผม
ท้องซิโก้สามเดือนกว่า
ครับ
งัวลูกที่ไหนครับ
ลูกสองครับพี่
งัวลูกที่สองนะครับพี่น้องเป็นงัวโบดนะครับเนาะ
ครับ
แดงเข้ม หางเงาจนที่ลากดิน นะครับนี่เบื้องด้านขวาเอานะครับ นี่ดูด้านขวาส้นสูงร้อยสี่สิบห้าได้บ่
ร้อยสี่หาได้อยู่พี่
ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เอาเอาเบื้องหน้าตรงครับเอา
ครับผม
หูสั้นๆบดยังจัดเลยแหละครับผม นี่เด้อ เดี๋ยวผมมีปัญหาเดี๋ยวที่ ถามราคาให้นะครับเนาะ ตัวนี้มนัดเปิดไว้เท่าไหร่
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
ตัวนี้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยก็ค่อนข้างที่จะโตใหญ่อยู่พี่น้องครับเอาสีเบื้องมุมนี่เอานะครับแต่ว่าส้นสูงประมาณร้อยสี่สิบห้า
ครับผม
นะครับนี่เบื้องแผ่นหลัง เบื้องไกลๆนะครับพี่น้อง เอา นี่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ผู้ใดพอมาเบื้องตัวจริงกับมาเบื้องได้นะครับพี่น้องอยู่หน้าของเอาไปลงไป
อ่าเดิน
เอา
เดินมานี่เดินมานี่
เอานี่ นะครับมาเดินไปลูกเบื้องทายาง นี่ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเด้อ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยแดงเข้มแดงบดนะครับ นี่ นะครับ พี่น้องคนที่ตกห้ามมันสู้ อ่ะนี่เบื้องมุมนี่ไปดิเอาเบื้องหลายๆมุมครับผม เออ เดี๋ยวจะพาเบื้องตัวต่อไปครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปครับผม
ต่อไปเอาเป็นตัวผู้นี่ครับพี่
อ่ะตัวผู้นะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ไปคุ้มฝูงได้นะครับ
เอาคุ้มฝูงได้เด้อพี่น้องเด้อตัวใหญ่เติบอยู่ กระโหลกใหญ่แล้วก็แข้งขาใหญ่ดี
ลงมา ลงมาลงมา
นะครับเนาะใส่เป็นไรอ่าลงมาข้างล่างกันพื้นมันบ่เสมอกันเด้อพี่น้องที่ท้ายอยู่นี่ เออตัวนี้นี่ว่าอ่าอายุจักเดือนครับ
ตัวนี้ได้มันสิบเอ็ดเดือนครับพี่
สิบเอ็ดเดือนแต่ว่าตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
ครับผม
ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ผมจักพอครับพี่
บ่หูจักพอเด้อครับพี่น้องสูง
ครับ สูงกระสี
ร้อยสามสิบห้าบวกบวกบ่
ร้อยสามสิบห้าบวกครับพี่
เออร้อยสามสิบห้าบวกบวกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ไข่สองนะครับแข้งขาใหญ่ดีอยู่
ครับ
เอ้เบื้องทายยางขาบ่ทกบ่ถอนหรอกครับผม แดดอยู่เสร็จแล้วพี่น้องจะเห็นหุงบ่ล่ะ เอา ตัวนี้มนัดเปิดไว้ที่เท่าไหร่
สองหมื่นห้าร้อยบาทครับพี่
อันนี้สองหมื่นก็อีกห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวตัวใหญ่เติบอยู่เอา มือค่าคักเดี๋ยวถ่าแดดจังเลยก็ได้พี่น้อง นี่แหละ เด็บบ่มีปัญหาหรอกครับเอาเบื้องมุมนี่เอานะครับ เอาเบื้องมุมสูงตัวนี้ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับย่างต่ำน่าจะร้อยสามสิบเจ็ดได้พุ่นละนี่ หูสั่นเป็นบามันนะครับเอาไปคุ้มฝูงได้ เออนี่ อยากได้ก็มาเอานะครับพี่น้อง นี่แหละนะครับเนาะ เอาเดินลูกเดิน
ไปยังลงไป
นี่ อ่ะตอนนี้บ่มีหยังหรอกครับพี่น้องครับ อ่ะนี่เด้อผู้ใดมักตัวใดก็ มาเอา นะครับ ตัวต่อไปครับผม
แม่ท้องครับพี่
อ่ะแม่ท้องตัวนี้ย่างหนาเด้อครับพี่น้อง แม่ท้อง อ่ะ ผู้ใดเห็นสีวิชัดเลื่อนขึ้นเบื้องต้นคลิปตอนเปิดคลิปนะครับ อ่ะตัวนี้แม่ท้องก็ค่อนข้างที่จะหนาดีเลยล่ะนี่สังเกตหนังข้อเนาะ แดดกำลังมาครับ ตัวนี้นี่ท้องจักเดือนท้องพอใด
ตัวนี้ท้องได้ห้าเดือนครับพี่ท้อง กับอ่าสติงเล่ครับผม
สติงเล่หาเดือนเด้อพี่น้องครับ
ครับ
สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่
ร้อยสี่สิบห้าได้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
สติงเล่เด้อครับเด้อ
ครับ
สติงเล่นะครับ เด้อ อย่างทางนี้กันตัวนี้อ้างลึกดีนะครับเนาะ
ครับผม
เอออ้างลึก ได้แหละครับ นี่อ่างเป็นงัวที่โบดแบบจัดเต็มเลยเด้อพี่น้องครับ นี่โบดแบบจัดเต็มนะครับเนาะเดี๋ยวสีจังเบื้องกันนะครับ
ถอย
พี่น้องเออ นี่นะครับมุมนี้เห็นบ่พี่น้อง
ยืนนี่ดิ
เดี๋ยวถ้าแดดก็ออกดอก อ่ะเดี๋ยวนะ เออเอาเดี๋ยวให้เบื้องเล็บก่อนนะครับเนาะ ดูเล็บ นะครับ นี่เอาเบื้องหน้าตรงราคายังฟังได้พี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยวจะมาถามราคาให้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะถามราคาให้ เออเอาทำทายก่อนซะเออ เดี๋ยวนะทายก่อนเอา เอาพอเล็กกันเลยครับ ตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดนะครับเด้อค่อนข้างตัวงามอยู่ลูกที่ไหนลูกลูกแรกหรือลูกสอง
ลูกสองครับพี่ลูกสองที่สอง
ลูกที่สองแต่ว่าสดดีอยู่
ครับผม
นะครับเนาะนี่สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ หางบ่ดอกบ่แซมดอกครับผมนี่เบิ่งเอานะครับ เออนี่เบิ่งนมกับบ่ติงนะครับนี่แดดมาแล้วมันสู้ถ่ายแดดซื้อได้พี่น้องเออนี่เบิ่งเอาผู้ใดเห็นบ่ชัดเนาะ นี่เอายืนดีๆบัดนี้แดดมาแล้ว โอเค อ่ะนี่แหละสองหมื่นเจ็ด นะครับนี่แหละได้ตัวงามๆนี่แหละครับผม สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยบ่
สองหมื่นเจ็ดซื้อครับพี่
จองไม่เจ็ดจะซื้อต่อเอาทรงฟรีถั่วอีสานนะครับเนาะ
ครับผม
เอา
หนังหนาดีครับเพื่อนนี่สดดี
นะครับ นี่เบิ่งเอา
อ้างงี้ดี
นะครับนี่หนังหนาอ้างลึกเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นี่สีชัดๆเบิ่งเอาคักๆบัดนี้ย่านแดดออกมาพี่น้องเอา อดใจรอจะเข้าด้วยครับพี่น้องท่านได้ไปตัวไม่เด้เอา เดี๋ยวก่อนที่เออตกหลุม เดี๋ยวก่อนที่ไปตัวไม่เดี๋ยวผมทวนเบิ่งสีตัวนี้ให้อีกนะครับ เดี๋ยวเด้อสำหรับผู้อยากจะเบิ่งว่าผูชัดๆอ่ะเอาให้เบิ่งสีมันเป็นจังซี่เด้อครับเด้อสองหมื่นกับอีกห้าร้อยนี่ตัวใหญ่อยู่ ถ้านี่ก็สูงถึงร้อยสี่สิบอยู่ตีบางท่าน <laughs> ตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องครับลึกๆนี่แหละเอา
เป็นเนื้อก็ได้นะครับคุ้มฝูงก็ได้พี่ตัวนี้
เนาะ นะครับพี่น้องครับ นี่เอาไปคุ้มฝูงสบายได้แหละสองหมื่นกับอีกห้าร้อยต่อเอาเอาสูงเกือบร้อยสี่สิบเป็นแหละครับผม
ครับผม ครับ
นี่นะครับ นี่เอาหางอย่างเงี้ยเอาผมทวนให้นะครับพี่น้องครับ เออ เลย นะครับนี่ เออ อ่ะหนูว่าท่องยังอีกสองตัวทั้งหลังผมยังไปเบิ่งกัน ตัว ต่อไปครับ
เอาแม่ท้องนี่พี่
เอาพี่น้องครับต่อไปกะสิพามาเบิ่งวัวทองนะครับเหลืออีกสองตัวเฟียมใหญ่เลยล่ะตัวนี้ได้อ้างลึกแดงเข้มค้าคักนะครับพี่น้องครับเอาเป็นงัวโบดนะครับเนาะ จะใส่เบิ่งทายยางไปพร้อมนะครับพี่น้องตัวนี้ท้องพอได้ครับนัท
ตัวนี้ท้องกับช็อกโกแลตครับพี่
ท้องกับอ่าช็อกโกแลตนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แดงเข้มเลยล่ะพี่น้องครับนี่โบดจัดบักคักเลยล่ะ อ่าท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ท้องหกเดือนเข้าเจ็ดเดือนครับพี่
ท้องหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกครับผม
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกบวกลูกใดครับ
ลูกสองในท้องครับพี่
ลูกสองอ่ะตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่
สามหมื่นสองพัน บาทครับผม
นี่สามหมื่นสองตัวใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่เด้อนี่เบื้องทานี่นะครับเบื้องเบื้องมุมชัดๆก่อนพี่น้องอ่างๆลึกๆต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวถ่ายยางจึงเบิ่งอีกนะครับเบื้องมุมนี่ก่อนชัดๆนะครับเนาะนี่ผู้ใดมักเฟรมใหญ่ก็เอาตัวนี้พิจารณาเบื้องนะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ดีอยู่นะครับ ไปวันนี้ลูกเออเดินไปเลยครับนี่ เบื้องถ่ายเล็บย่างเหี่ยนเลยนะครับพี่น้องครับนี่เล็บสั้นๆเออนี่โบดจัดโบดลึกนะครับพี่น้องครับอ่ะ นี่เบื้องมุมสูงไปน้ำเออเห็นบ่จอดเดินดีๆนี่นะครับผู้ใดมักตัวใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องครับเอาเบื้องมุมนี่ให้เห็นชัดๆนะครับว่ามันใหญ่ส่ำใด อ่ะนี่นะครับอ่ะเบื้องสีเอา นี่เอาเห็นสุมุมนะครับพี่น้องเด้อ ดูให้เห็นทุกมุมเลยนะครับพี่น้องผู้ใดอยากเบื้องควายนี่เดี๋ยวก็จังเบื้องกันนะครับ
กินยาดีดีครับพี่ ปากกว้างๆอย่างงี้
ตัวนี้ มันปากใหญ่ๆพี่น้องครับสิกินหญ้าดียี่ดอก ผู้ใดซื้อเอาอนาคตนะครับเอารุ่นลูกของเขาเนี่ยออกมาเนี่ยเรื่องหนาเนี่ยบ่ธรรมดาแท้ๆละนี่แม่มันมาอ้างแล้วนะครับเนาะ
ครับ
อ้างๆใหญ่ๆนะครับพี่น้องผู้ใดเห็นสีบ่ชัด ผมก็สิย้อนขึ้นให้เบิ่งอีกนะครับคุณเบิ่งเอานะครับ ชอบตัวไหน นะครับเอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงัวทองอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะตัวนี้กับตัวใหญ่คือกันนะครับพี่น้อง กะใส่ร้อยห้าสิบพุ่นนะครับตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้นี่ท้องจักเดือนท้องพอได้มัน
ตัวนี้ท้องกับ อ่า ปอร์เช่ครับพี่
ปอเช่จักเดือนแล้ว
ได้แปดเดือนครับ
แปดเดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้ปอเช่แปดเดือน
ครับผม
อ่าสูงร้อยห้าสิบนัดเปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับผม
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเด้อพี่น้องครับนี่เบิ้งสีด้านนี้เด้อครับพี่น้อง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับเนาะ เออนี่เอาเบิ้งเอานะครับนี่เบิ้งสีเดี๋ยวเห็นได้เบิ้งทายยางเด้อพี่น้องเด้อเอาเดินเดินเดินนี่ขาบ่ทกบ่ถอนครับผม นี่เบิ้งด้านซ้ายนะครับเนาะอ่ะ ดูด้านซ้ายนะครับนี่พวงหางนี่ใหญ่เลยล่ะครับผม นี่เบิ้งหน้าตา เออ นี่นะครับ อ่าผู้ใดมักอ่าหัวใส่ใหญ่กับเมาช่วงหลังคลิปเนี่ยพี่น้องตัวจริงนี่สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนึงนะครับพี่น้องครับ นี่ตัวใหญ่เบื้องแผ่นหลังเอานะครับ เออนะครับเนาะ นี่ อ่ะ นี่นะครับ
ยังยางไว้ยางไว้กันนะ เชียงเชียงนะครับง้อเต้นกล่องกันสิ
อ่ะนี่นะครับเด้อ
น้องลูกเบิ้ง
เอา
มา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 
นี่นะครับ
เออ
ผู้ใดมักตัวใดกะมาเลือกเอานะครับเนาะเออ
ครับ
นี่พูดเดี๋ยวทวนสีให้เบิ้งนะครับเนาะ เอานี่แหละพี่น้องครับเดี๋ยวต่อไป กะสีผ้าไปเบิ้งอ่าควายอยู่อ่าฟังทางคอกเด้อครับพี่น้องครับ จะได้ตัวใดกะมาเลือกเอานะครับพี่น้อง นี่ อ่ะ นี่ให้เบิ้งสีชัดๆนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวบุญชูกะสีผ้าไปเบิ้งควายอยู่อ่าหน้าคอกกันครับ อ่าพี่น้องครับบัดนี้กะสิพามาเบิ้งควายอ่าอีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องเป็นควายแม่ลูกตัวแม่นะครับเด้อพุ่นลูกเพิ่นนะครับเนาะ อันนี้ไอ้ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกประมาณหกเดือนครับพี่
ลูกหกเดือนนะครับพี่น้องครับอ้าวลูกลูกพ่อได้บุกคิดต่อแข้งขายาวดีอยู่
ลูกบ่หูจักพอครับ <laughs> ครับผม
อันนี้บ่หูจักพอ แม่เพิ่นอ้างใหญ่ดีอันนี้ควายลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกครับผม
อันนี้เป็นควายลูกแรกนะครับพี่น้องแม่สูงใหญ่อยู่เด้พี่น้องเด้อตัวนี้เอาผู้ใดอยากได้
ครับ
คู่นี้ก็เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับแม่สูงเท่าไหร่นี่
แม่ร้อยสี่สิบบวกลบเส้นสองเส้นนี่แหละพี่
อันนี้ใส่ร้อยสี่สิบเลยนะครับแม่ตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้องเป็นลูกตัว
ครับผม แต่ว่าร้อยสามสิบแปดบ่ขาดหรอกครับ
นะประกันให้ร้อยสามสิบแปดได้เลยว่าซั่นนะครับเนาะ
ครับผม
นี่มาเบิ่งเอาคู่นี้นัดเปิดเท่าไหร่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
คู่นี้สามหมื่นเก้าเด้อ
แม่ผสมได้สองเดือนแล้วพี่แต่ว่าท่านได้ตรวจครับ
แม่มันน่ะ
ครับผมเอาไปรุ่นเนาะครับพี่
โอ้แม่แม่นี่ทับได้สองเดือน
แม่นครับผม
ทับโตเตะ
ทับโตครับผม
อ่ะแม่ทับโตให้สองเดือนแล้วเด้อพี่น้องครับ
ครับ
เอาเอาไปรุ่นเอาสามหมื่นเก้านะครับพี่น้อง ผู้ใดหาควายไปเลี้ยงอยู่กะนี่แหละมนัดเพิ่นมีมาให้พี่ให้น้องอยู่คู่หนึ่งนะครับเนาะ นี่เบิ่งหน้าตานะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ๆนี่แหละครับผม
เอาลงยัง
อ่ะ
เอาเดิน
นี่ อ่ะ อยากได้กะมาเอานะครับพี่น้อง นี่เด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ละสามหมื่นเก้า ย้ำเด้อพี่น้องเด้อลูกตัวแม่นะครับเนาะนี่เบิ่งมุมกว้างๆเอานะครับแม่ตัวบักใหญ่เลยล่ะครับ
ครับผม ขาดน้ำเลี้ยงครับพี่
เออ นี่
กำลังอ้วนครับมาอยู่นี่
กำลังอวดนี่แม่ทับไปสองเดือนแล้วนะครับแต่ว่าแม่นี่ใส่ใหญ่เด้อครับพี่น้องร้อยสี่สิบได้โดยประมาณนะครับ
แมนครับ ครับ
เอา เอาไปก็ได้พี่น้องจะผู้ใดอยากหาพ่อพันธุ์ดีๆใส่ไปถ้ามันบ่ติดกับไปใส่เอาไป นะครับนี่แหละการส่งลูกเบิ่งเอานะครับตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มีครับพี่บ่มี
ตำหนิไม่มีนะครับ
ครับผม
เออนี่แหละ จากมนัสฟาร์มนะครับ
เดิน
นี่ เออ
เบรก
อ่ะอยากได้กับมาเอาครับพี่น้องครับควายคู่หนึ่งนะครับ ก็ น่าจะมีให้ประมาณนี้เนาะของคลิปนี้มื้อนี้ก็ได้
แม่นครับพี่
นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ